ปรากฏการณ์ภาคสนามข่าววันนี้นะครับเราจะพูดคุยกันถึงบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่กรทมีการส่งร่างรัฐธรรมนูญล่าสุดที่มีการปรับแก้ไขฉบับสมบูรณ์ให้กับฝากฝั่งของคณะรัฐมนตรีรวมทั้งสนชเป็นที่เรียบร้อยแล้วและกส
ค่ะ
ค่ะ
ทด้วยนะครับวันนี้เราจะพูดคุยกับคุณเกศมณีแก้วผลึกครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ
ะ
เป็นยังไงบ้างครับลุ้นระทึกเหนื่อยไหมครับ
สวัสดีค่ะ
สองสาม วันที่ผ่านมา
ก็จะเห็นว่างานค่อนข้างที่จะหนักตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ก็มีการ
ครับ
เปิดเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญเป็น
อา
ค่ะ
ครั้งแรก หลังจากที่ได้ร่างบ่อมโพกันบ่อม
อ่า
กันมา
บ่ม
บ่มเพาะ
ประมาณบ่มเพาะกันมาประมาณ
เพาะกันมาจากการไปเข้าค่ายมา
อา
ใช่ค่ะประมาณหกเดือน
วันนั้นเอามาแจกให้กับสื่อมวลชนไหมคะ?
อืม
ค่ะ แต่ว่าทีนี้ตอนแรกจะแจกเล่มแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้
ครับ
แต่ปรากฏว่าในเนื้อหาในร่างเนี่ยพิมพ์ผิดเยอะมาก
อ๋อ
ก็เลยเรียกกลับไปค่ะ
อ๋อ
เรียกกลับไปก่อน
แล้วก็เป็นแบบฉบับถ่ายเอกสารมาให้สื่อมวลชนในวันนั้นแทน เล่มนี้เนี่ยมาแจกจริงๆเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองค่ะพฤหัสศุกร์เนี่ยก็เริ่มที่จะได้เล่มนี้กัน
ครับ อ๋อ
แล้วเล่มนี้นี่คือมีการแก้ไขเนื้อหาหรือยังคะ
ครับ
ไอ้ตัวที่พิมพ์ผิดอะไรต่างๆ
ตัวที่พิมพ์ผิดเนี่ยคือแก้ไขเรียบร้อยแล้วค่ะก็คือจะไม่มีตัวพิมพ์ผิดแล้ว
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าก็จะเป็นร่างที่จะใช้นำไปสู่การทำประชามติเลยสำหรับ
อืม
อ้าว
ร่างนี้ก็
หลายคนสงสัยเห็นเล่มนี้ประชาชนทั่วไปที่ดูทีวีอยู่จะได้ด้วยไหมครับเล่มนี้
ค่ะ เล่มนี้จริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าเกิดเป็นประชาชนที่จะร่วมทำประชามติเนี่ย ทางกกต.ก็จะแจกเล่มนี้ด้วย
อืม
ค่ะ
ทั้งนี้ ทั้งนี้นะคะ เอ่อ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็คือจะแจกสาม สาม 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 สามแบบนะคะ
อืม
ครับ
เนื่องจากมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราว ตอนแรกเนี่ยต้องแจกเล่มนี้ทั้งหมดเลยค่ะแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หรือ แปดสิบ ครัวเรือน
ครับ
จาก หนึ่งร้อย นะคะ ก็คือว่าจะต้องแจกเล่มนี้ทั้งหมด แต่ทีนี้เนี่ย เนื่องจากงบประมาณต่างๆเนี่ยมันจะบานปลายไป ก็เลยมีการแก้ไขว่าจะแจกเล่มนี้ส่วนหนึ่ง
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็แจกสรุปส่วนหนึ่ง แล้วก็นอกจากนี้ก็มีการทำแอนิเมชันเพื่อที่จะเผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูญอีกส่วนหนึ่งก็แบ่งเป็นสามส่วนทั้งหมดนะคะ
อืม ครับ
อ๋อ
ค่ะ
ทำให้เล่มนี้เนี่ยก็จะได้เพียงบางครัวเรือนเท่านั้น
คือไม่ได้ไม่ได้ครบทุกครัวเรือน
อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดประชาชนสนใจจะอ่านจริงๆเนี่ย ตอนนี้เนี่ย
ครับ
มีสามารถดาวน์โหลดทางเว็บของรัฐสภาได้เรียบร้อย
อ๋อ
อ
แล้ว
แนะนำเว็บหน่อยครับ
ืม
ก็คือเป็นเว็บเข้าไปทางพิมพ์คำว่า Parliament เลยนะคะ ก็จะขึ้นมาจากนั้นเนี่ยก็จะโชว์เป็นร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชามติ ก็คลิกเข้าไปก็จะเจอเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญก็สามารถที่จะปริ้นมามีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า หน้าค่ะ
อืม
ครับ
ก็อาจจะเยอะนิดนึง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิด
อืม
ร้อยห้าหน้า
สนใจอ่านทางเว็บก็ได้ถ้าไม่
ครับ
ค่ะ
อยากปริ้นออกมาก็อ่านทางเว็บไซต์สามารถอ่านได้ค่ะ
อา
ค่ะ
ทีนี้ร่างนี้ก็ถือว่ามีการแถลงเปิดตัวสำหรับสื่อมวลชนไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อยากให้คุณเกศมณีช่วยเล่าบรรยากาศวันนั้นสักนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันที่อาจารย์มีชัยออกมาแถลงเปิดตัวร่างนี้
ค่ะ ก็ทันทีที่เข้ามานะคะ ใช้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีถึงเลิกนี้
อ่าฤกษ์ดี
อืมค่ะ
<chuckles> ใช่ครับเลิกดีจริง
ก็บอกว่า สอง ร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตรา ก็ขอเป็นเลขเก้าอีกทีในการแถลง ก็มีการแถลงออกมาในเวลา
อืม
สามสิบเก้า นาทีนะคะ อาจารย์มีชัยเนี่ยก็ก่อนแถลงตอนนั้นท่านมาก่อนเวลาค่ะ
ค่ะ
ก็มาประมาณ
ค่ะ
สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที แต่ว่าโฆษกบอกอย่าเพิ่งแถลงนะ ขอได้เลิกก่อนแล้วค่อยเริ่มที่จะแถลง เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็
ค่ะ
อืม
มีการโชว์ร่างรัฐธรรมนูญกับสื่อมวลชน
ครับ อ่า
หันไป
ค่ะ
ให้ได้เก็บภาพกัน
หันมา
อา
ใช่ค่ะ หันไปหันมาแล้วก็ยิ้มนะคะ รู้สึกว่า <laughs> ด้วยความภาคภูมิใจ ถ้าเราจำกันได้ดีทางด้านของอาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยก็
อ่า
เออถูกต้อง ทำให้นึกถึงบรรยากาศนั้นกลับมา
ก็ ก็ครั้งนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าอาจารย์บวรศักดิ์ก็ยิ้มแก้ม
เหมือนกัน
ครับ
ปริเหมือนกันนะคะ
อา
อ่า
อาจารย์มีชัยก็เช่นกันค่ะ
ค่ะ
ท่านก็ดูมีความสุขมากเลยกับการแถลงเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญก็ชูร่างให้สื่อมวลชน คือสื่อมวลชนที่เนี่ยนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะดุอาจารย์นิดนึงว่าอาจารย์หันทางนี้หน่อยค่ะ อาจารย์หันทางนี้หน่อยค่ะ
อ๋
อืม
เพื่อที่อยากจะได้ภาพสวยๆกันทุกๆ
อ
ครับ
ช่องนะคะ
ค่ะ
บรรยากาศเนี่ยพอพร้อมแล้วเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีอาจารย์มีชัยก็เริ่มเลย
อืม ครับ
ก็มีการบอกเล่านะคะว่าเนี่ยร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้กรธใช้เวลาทำมากี่เดือนทั้งหมด
อืม
ประชุมกันกี่ครั้งมีทั้งหมดกี่มาตรา
อา
ค่ะ
แล้วตอบสนองและสอดคล้องนี่จะเห็นจากภาพนะคะชูอย่างนี้นะคะ
<chuckles>
<laughs> คล้ายๆกับว่าถ้าเกิดเราดูชมการต่อยมวยอะไรสักอย่างก็จะมีการ
แข่งขันอ่า
ต้องชูเหรียญให้เห็นทั่วหน้า
ชู ใช่ค่ะนี่ก็เหมือนกันคล้ายๆกับว่าแข่งเสร็จแล้วเหมือนกัน
อา
ค่ะ <chuckles>
แข่งกับเวลานะ
อืม
ทีนี้ก็คือหลังจากที่แถลงเนื้อหาร่างนะคะ
ครับ
ก็
ค่ะ
มีการบอกจุดด้อยหรือจุดดีของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
อืม
ค่ะ
โดย
จุดดีมีอะไรบ้าง
ถ้าเราไล่กันตั้งแต่มาตราแรกเลยนะคะ หรือว่าบททั่วไปเนี่ย
ครับ
จะเห็นว่าในรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีการแก้ไขเรื่องของถ้าเกิดเราจำกันได้ดีในร่างของรัฐธรรมนูญห้าสิบเนี่ยจะไม่มีการพูดถึงกลไกหรือองค์กรที่จะมารองรับหรือพิจารณาในส่วนของบทบัญญัติที่ไม่มีกฎหมายเนี่ยรองรับทำให้เรานำไปสู่การตีความที่ผิดพลาดหรือว่าการขอนายกพระราชทานกันเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยเขียนชัดเจนเลยว่าหากในกรณีที่ไม่มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญรองรับเนี่ยให้ประธานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีการเรียกประชุมสามฝ่าย
ค่ะ
ก็คือว่าเป็นอำนาจของสามฝ่ายแต่ว่ามีทั้งหมดสิบสองคนนะคะประกอบด้วยหนึ่งคือนายกรัฐมนตรีค่ะสองประธานวุฒิสภา
ครับ
ค่ะ
ประธานรัฐสภาผู้นำฝ่ายค้านผู้นำองค์กรอิสระค่ะประธานศาลฎีกาแล้วก็ประธานศาลปกครองทั้งหมดรวมแล้วเป็นทั้งหมดสิบสองคนที่จะมาช่วยกันพินิจพิเคราะห์แล้วก็วินิจฉัยเกี่ยวกับกรณีต่างๆเนี่ยเป็นครั้งคราวค่ะเพื่อที่จะหาทางออกร่วมกันหรือเป็นทางออกประเทศก็คล้ายๆกับว่าเรามีองค์กรนี้เป็นองค์กรแก้วิกฤตในยามวิกฤตนี้เพิ่มเข้ามาใน
อืม อืม
ครับ
ส่วนของบททั่วไปเลยค่ะทำให้เห็นว่าอันนี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นต่อไปนี้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการตีความเรื่องของบทบัญญัติที่ไม่มีกฎหมายรองรับ
ค่ะ
อา
อีกต่อไปแล้ว
ส่วนเรื่องของผู้ที่เคยกระทำผิดทางการเมือง เห็นว่าเอาจริงเอาจังมากขึ้นสำหรับร่างฉบับนี้เหมือนกัน
ก็คือเป็นหัวใจหลักของร่างฉบับนี้ก็คือปราบการทุจริตนะคะโดย
อา
นอกจากเพิ่มบอกว่าตัดโทษตลอดชีวิตเลยไม่ให้เข้ามาสู่การเมืองอีกต่อไปเนี่ยนอกจากนี้เนี่ยยังมีการเพิ่มอำนาจให้กับองค์กรอิสระพิจารณาคดีต่างๆเนี่ยโดยที่ไม่ต้องมีคนร้องนะคะ
ค่ะ
เห็นว่าองค์กรอิสระบอกว่า เรื่องนี้เหมือนจะส่อทุจริตนะ
อา ๆ
ไปหยิบมาได้เลย นี่ก็เป็นการเพิ่มให้กับองค์กรอิสระสามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่มากขึ้น
อืม
ครับ
เพื่อที่ให้การปราบปรามการทุจริตเนี่ยรอบด้านและครอบคลุมมากขึ้นทั้งนี้เนี่ยเรื่องของการทุจริตเนี่ยก็ ในร่างฉบับนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะไปเน้นเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินก็คือว่าในการออกงบประมาณต่างๆไม่ว่าจะเป็นงบประจำปีหรืองบกฎหมายที่ออกมานอกงบประมาณประจำปีเนี่ยต่อไปนี้จะทำไม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกงบประมาณจะต้องใส่ไว้ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีต่างๆค่ะ
อืม
ค่ะ
อีกทั้งเนี่ยมีการให้โทษด้วยนะคะว่าระหว่างที่มีการพิจารณาเกี่ยวกับกฎหมายทางการเงินเนี่ยสมมุติถ้าสสหรือสวหรือคณะรัฐมนตรีแปรยติ เอื้อประโยชน์พวกพ้องตนเองหรือเอื้อประโยชน์ตัวเองเนี่ย ต้องพ้นจากตำแหน่งนะคะถ้าค
อืม
อืม
ค่ะ
รม.เนี่ยช่วยเนี่ยพ้นไปทั้งครม.เลยค่ะ
อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเขาบอกว่าถือว่าตรงเนี้ย
เข้มจริง ๆ เลย
จะทำให้บีบรัฐบาลการทำงานของรัฐบาลอาจจะไม่คล่องตัวนะคะอาจารย์มีชัยก็บอกว่า ถ้าเกิดรัฐบาลทุจริตอ่ะไม่คล่องตัวแน่ๆ
อืม
แต่ถ้าคุณทำงานหรือบริหารประเทศตามปกติเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร
ไม่น่าจะเป็นปัญหาในการบริหารราชการแผ่นดินนะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์มีชัยก็มีการบอกมาแบบนี้เพราะฉะนั้นเข้มข้นมากกับการแก้ปัญหาการทุจริต
ค่ะ <chuckles>
อืม
คอร์รัปชันค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้ในส่วนของบทเฉพาะกาลล่ะคะ มีการเขียนกลไกในช่วงเปลี่ยนผ่าน ห้า ปียังไงไว้บ้าง
ก็อย่างที่เราได้เห็นนะคะว่าในช่วงสุดท้ายเนี่ยมีข้อเสนอของแม่น้ำสี่สายเข้ามา
อา ใช่ๆ
อือฮึ
ก็มีการปรับแก้ไขแต่ว่าการปรับแก้ไขครั้งนี้ก็ให้คนละครึ่งทางนะคะไม่ได้ให้ทั้งหมดอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
เช่นเรื่องของบัตรบัตรสองใบเนี่ยทางกรทเนี่ยก็ไม่ได้ให้ค่ะและส่วนเรื่องของเขตเลือกตั้งเนี่ยทางกรทก็ยังคงยืนตามหลักการเดิมของกรทนะคะแต่ว่าที่มีการปรับแก้ไขแล้วถือว่าเป็นที่ฮือฮาแล้วก็
ครับ
คล้ายๆว่านักวิชาการหลายคนบอกว่าเนี่ยจะนำไปสู่การตีตกร่างนี้เลยก็คือเรื่องของการเปิดให้สวชุดแรกเนี่ยมาจากการสรรหาของคสชสองร้อยห้าสิบคน
อืม
อืม
ก็คือว่าตอนแรกนะคะข้อเสนอเนี่ยก็ที่มีการทำออกมาในครั้งแรกเนี่ยยังไม่ได้ให้คสชสรรหาทั้งสองร้อยห้าสิบคนนะคะแต่ว่าให้มาแค่สองร้อยคนแต่ว่าพอแก้ในช่วงโค้งสุดท้ายที่ตอนที่ไปหัวหินเนี่ยก็แก้กลับมาให้คสชเนี่ยสรรหาทั้งสองร้อยห้าสิบคนค่ะแต่ว่าการสรรหาของคสชเนี่ยจะมาในสามช่องทาง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือช่องทางแรกหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คนเนี่ยนะคะก็จะต้องให้คณะกรรมการสรรหาเก้าคนเนี่ยคัดเลือกคนมาก่อนสี่ร้อยคนจากนั้นให้คสชมาเลือกเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คน
ค่ะ
ในช่องทางที่สองคือเป็นโดยตำแหน่งค่ะคือผู้นำเหล่าทัพตรงนี้นี่คือชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะว่าให้ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเป็นโดยตำแหน่งหกตำแหน่งเลยก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ถ้าเกิดดำรงตำแหน่งนี้ในส่วนนี้ก็ต้องมาเป็นสวหกที่นั่งนี้ที่เว้นไว้ให้นะคะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยกรทบอกขอเถอะ
อืม ค่ะ
ขอให้ได้ทดลองวิธีของกรทบ้างก็คือวิธีการเลือกไขว้ค่ะ
ยังไงคะ อ๋อ
ก็ขอให้กกตเนี่ยจัดการในวิธีเลือกไขว้ตั้งแต่ระดับอำเภอมาถึงจังหวัดแล้วก็มาถึงระดับประเทศนะคะเพื่อที่จะให้คสชเนี่ยคัดเหลือห้าสิบคนอีกทีหนึ่งก็บอกว่าขอสักหน่อยนะห้าสิบคนนี้ขอทดลองใช้วิธีของกรทหน่อยเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันมีปัญหาหรือว่ามีความล้มเหลวหรือไม่หรือมีปัญหาอะไรต่างๆเกิดขึ้นกับระบบนี้บ้างก็คือจะทำให้สวสองร้อยห้าสิบคนนี้แม้จะมาจากคสชก็จริงแต่ว่าจะต้องผ่านสามช่องทางนี้มาก่อนค่ะ
ค่ะ อืม
ครับ
อืม
แล้วเรื่องนายกล่ะคะ
อีก ค่ะอีกนายกเนี่ยถือว่า แบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะคะก็คือว่า
ค่ะ
ไม่ได้มีการเปิดให้ทั้งหมดนะคะก็แต่ว่าบอกว่าถ้าเกิดเกิดปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยค่อยมายกเว้นข้อนี้ดีกว่าก็คือว่าถ้าเกิดสสไม่สามารถที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีตามบัญชีพรรคการเมืองที่เสนอก่อนที่จะมีการเลือกตั้งได้
อืม
ครับ
ก็ให้มีการประชุมร่วมรัฐสภาค่ะเพื่อที่จะให้สองสภานี้ตัดสินว่าเราจะเปิดให้มีนายกนอกบัญชีพรรคการเมืองได้หรือไม่
อืม
อืม
โดยถ้าเกิดจะต้องสามารถให้มันใช้ได้นะคะก็จะต้องใช้เสียงสองในสามหรือห้าร้อยคน
อืม
ทั้งหมดจากทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบคนค่ะก็ถือว่า
อืม
ครับ
เป็นเสียงที่ยากพอสมควรนะคะเนื่องจากต้องใช้เสียงสสอีกทั้งสองร้อยห้าสิบคนเสียงสวสองร้อยห้าสิบคนถึงจะ
อืม
สามารถที่จะเปิดช่องนี้ได้กรทก็บอกว่างั้นขอแค่นี้ละกันลองใช้วิธีของฉันก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆค่อยเปิดช่องทางนี้แต่
อืม
อา
ว่ามีคนตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเนื่องจากการเปิดช่องทางให้มีนายกนอกบัญชีเนี่ยมีเฉพาะในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านห้าปีเท่านั้น
อา
ค่ะ
หลังจากห้าปีไปนี้นี่ไม่มีนะคะช่องทางนี้ถ้าเลือกนายก
ครับ
อ๋อ
ในบัญชีไม่ได้เนี่ยเลือกตั้งใหม่ค่ะ
โอ้
อืม
อืม
คราวนี้บทสรุปจากการแถลงเปิดร่างเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่แถลงเสร็จสิ้นแล้ว
ค่ะ ก็สื่อมวลชนก็คือหลายๆทางเนี่ยก็ยังคงพุ่งเป้ามาที่บทเฉพาะกาลนะคะเพราะว่าบทเฉพาะกาลเนี่ยถ้าดูดีๆเนี่ยหลายๆคนปฏิเสธไม่ได้เลยคือการสืบทอดอำนาจ
ครับ
ค่ะ
แต่อาจารย์มีชัยก็บอกว่า
อืม
สืบทอดอำนาจเนี่ยหมายความว่ายังไงถ้าหมายความว่าจะให้คสช.เขามาเป็นเนี่ยคสช.เขาไม่มาเป็นหรอกเพราะเขาก็รู้สึกขี้เกียจเหมือนกันอาจารย์มีชัยบอกแบบนี้แต่ว่าเขาก็กลัวว่าสิ่งที่เขาทำมาตั้งแต่ยี่สิบสองพฤษภาค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะหายไปแล้วก็จะไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนต่อไปได้หากไม่มีกลไกจากส่วนเนี้ยไปช่วยขับเคลื่อนระหว่างที่มีรัฐบาลใหม่เขาก็บอกว่าเขาก็กลัวในส่วนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
จะไม่ให้เขาเสียเลยเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้
อืม อา ยังมีอีกหลายขั้นตอนที่รออยู่นะคะ
ครับ
หลายคนอาจจะรอติดตามกันว่าหลังจากนี้ไปขั้นตอนจะเป็นอย่างไร เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องไปลงประชามติกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
กลับมาคุยกันต่อนะคะ เรื่องร่างรัฐธรรมนูญนะคะ ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมเดินหน้าเข้าสู่ขั้นตอนการทำประชามติ แต่ว่าในส่วนของเรื่องของการแถลงร่างรัฐธรรมนูญ แล้วก็ชี้แจงต่อทางด้าน สนชวันนั้นก็มีประเด็น
ค่ะ ก็เป็นการหลังจากที่แถลงเปิดเนื้อหาร่างนะคะ ก็จะมีการชี้แจงต่อสองสภาก็คือสนชและสปท
ครับ
อา
โดยเนื่องจากว่าทั้งสองสภานี้ต้องร่วมกันตั้งคำถามพ่วงประชามติอีกคำถามหนึ่งค่ะ
อืม
ก็เลยจะต้องมาชี้แจงเนื้อหาว่าในร่างรัฐธรรมนูญมีอะไร และขาดเหลืออะไรที่จะสามารถนำไปสู่การตั้งคำถามได้บ้าง
ค่ะ
และอีกทางหนึ่งก็คือจะให้ทั้งสองสภานี้ช่วยในการเผยแพร่เนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูญด้วย ก็เลยมาชี้แจงก็คืออาจารย์มีชัยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีค่ะในการชี้แจงจากนั้นเนี่ยเปิดให้ทั้งสองสภาเนี่ยได้ซักถามสภาละสามคำถามค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ทางฝั่งของสนชเนี่ยก็เป็นห่วงเรื่องช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะ ซึ่งอาจารย์มีชัยก็ตอบคล้ายกับที่ตอบสื่อมวลชนก็ว่าก็คือว่าไม่ต้องกังวลเรื่องของการสืบทอดอำนาจหรือไม่ต้องกังวลว่ากลไกจะใช้ไม่ได้
อืม
เพราะว่ากรทเนี่ยได้วางวิธีหรือกลไกเนี่ยดักไว้รอบด้านแล้ว
ค่ะ
ก็เชื่อมั่นว่าจะไม่มีปัญหาค่ะ แต่ที่เป็นพิเศษนิดนึงก็คือทางฝั่งของสปทหลังจากที่มีการถามก็อาจจะมีการคล้ายๆ
สปท ตัดพ้อ
ตัดพ้อเกิดขึ้นด้วยเริ่มกับอาจารย์เสรีก่อนอาจารย์
<chuckles> อืม
ครับ
เสรีสุวรรณภานนท์ก็บอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยคณะกรรมาธิการการเมืองเนี่ยนะเสนอไปหลายอย่างมากเลย
ค่ะ
แต่ว่ากรทเนี่ยไม่ปรับแก้ และมีกรทบางคนมากล่าวหาสปทอีกต่างหากว่าสปทเนี่ยไม่มีงานทำอะไรก็คือไม่มีเป็นชิ้นเป็นอันสักเรื่องหนึ่งเลยเนี่ยรู้สึกน้อยใจนะเพราะที่
อืม
อืม
ผ่านมาเนี่ยเร่งทำงานมาตั้งแต่โดยตลอดเลย ทีนี้เนี่ยอาจารย์เสรีเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ลงกรลุกขึ้นอีกใช้ฐานะรองประธานค่ะไม่ไม่ได้มีหน้าที่ในการอภิปรายในวัน
ค่ะ
อา
นั้นนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ขอใช้สิทธิ์นิดนึงลุกขึ้นเลยค่ะ ใช้เวลา สามสิบ นาทีเหมือนกันในการตัดพ้อเรื่องนี้
ครับ
พร้อมเหน็บท้ายด้วยว่าที่จริงแล้วเนี่ยนะเดินมาบอกกันนิดนึงก็ได้อยู่หลังคาเดียวกัน
อืม
เออ
ว่าจะตัดเหลือแค่นี้เนี่ยคือไม่ได้โกรธแต่รู้สึกว่าน้อยใจเหลือเกิน เพราะที่ผ่านมาเนี่ยสปทเนี่ยทำงานตอบสนองนโยบายของรัฐบาลมาโดยตลอด เรื่องต่างๆที่จะปฏิรูปเนี่ยก็ทำแล้วก็ดำเนินการส่งให้ครม.เนี่ยหลายเรื่องมากเลยเพราะฉะนั้นยืนยันว่าสปทมีผลงานนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ในส่วนที่ปรับแก้บอกว่าที่ปรับออกไปให้ลดลงนี่คือแก้ในส่วนไหนอะไรยังไงคะให้ลดระยะเวลาหรือแค่ไหนคะ
ในส่วนของบทเฉพาะกาลค่ะ
อืม
ก็คือเราจะต้องอ่านล้อกันในส่วนของหมวดปฏิรูปด้วย ก็คือหมวดปฏิรูปบอกว่าจะต้องให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการออกกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิรูปเนี่ยให้แล้วเสร็จภายในสี่เดือนนั่นเอง
อา
หลังจากที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้
อืม
แล้วก็ไปเขียนไว้ในบทเฉพาะกาลอีกว่าให้สปททำหน้าที่ไปพลางก่อน
ก็คือ สี่เดือน
จนกว่าจะมี กฎหมายที่ว่าด้วยการปฏิรูปเพราะฉะนั้น
อา
ครับ
หมายความว่าก็คือว่าหลังจากสี่เดือนต้องสิ้นอายุไป แต่ว่าไม่ได้ปิดตายนะคะ
อืม
หลังจากที่กฎหมายนี้เกิดขึ้นแล้วครม.เนี่ยสามารถปรึกษากับสปท.ว่าจะให้หน่วยงานไหนมาดูแลเรื่องการปฏิรูปต่อก่อนที่จะมีสวในช่วงเปลี่ยนผ่านค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสปท.อาจจะมีลุ้นว่าครม.อาจจะให้ดูต่อไปก่อน
ค่ะ
อะไรในสถานะนี้ค่ะ
อา แล้วทีนี้ขั้นตอนขั้นตอนหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ?
ก็อาจจะเป็นการดราม่านิดนึง ขั้นตอนหลังจากนี้นะคะ ก็คือช่วงนี้เนี่ยต้องรอกรทในการจัดทำเกี่ยวกับเอกสารที่จะใช้ไปสู่การแจกคู่กับร่างนี้ หรือว่าแจกจ่ายให้ส่วนหนึ่งให้กับประชาชนส่วนหนึ่งก็คือไปสรุปเนื้อหาสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญ
อืม
อืม
ซึ่งจะต้องจัดทำเนี่ยให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบสาม เมษายนนี้
ฮะทันไหม
ทันนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มทำกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เพื่อที่จะส่งให้กับกกต.ค่ะ
อืม
กกต.ก็จะไปแจกจ่ายเนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูญ ตอนนี้กกต.ยังทำอะไรไม่ได้ค่ะ ก็จะต้องรอรอหนึ่งก็คือรอสรุปร่างนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งก็คือรอพรบ
อืม
ครับ
ประชามติร่างรัฐธรรมนูญที่ตอนนี้อยู่ในชั้นกรรมาธิการของสนช.ค่ะ ก็มีการปรับแก้แล้วก็มีปัญหานิดนึงค่ะ ตอนแรกก็คือว่าไม่ได้ร่างให้กรทเนี่ยมาเป็นคนแจกจ่ายร่างหรือชี้แจงเนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งอาจารย์มีชัยบอกว่าถ้าทำแบบนั้นไม่ได้นะ
ค่ะ
เพราะว่าทางกรทเนี่ยเป็นคนร่าง และถ้าไม่ให้คนร่างเนี่ยไปเผยแพร่เนื้อหาแล้วจะให้ใครไปเผยแพร่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องเปิดช่องให้กรทไปเผยแพร่เนื้อหา แต่ว่าทางสนชก็บอกว่าแต่มันก็มีผลประโยชน์ทับซ้อนนะ เพราะว่ากรทเป็นคนร่าง แล้วจะไปเผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูญจะเป็นการชี้นำให้ประชาชนเนี่ยรับร่างรัฐธรรมนูญหรือไม่ อาจจะเข้าข่ายในเรื่องของการรณรงค์ทางใดทางหนึ่ง
อืม
ก็อาจจะมีโทษได้ตอนนี้ แต่ว่าเหมือนได้ข่าวมาว่าสนชยอมแล้วค่ะก็คือว่าให้กรทเนี่ยเผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
ส่วนกกตเนี่ยดำเนินการเผยแพร่และรณรงค์เรื่องของให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ ก็คือแบ่งออกเป็นสองส่วนแบบนี้ค่ะ
อืม
ในส่วนของพรบเนี่ยก็จะเข้าสู่ที่ประชุมสนชนะคะ ในวันที่ เจ็ด เมษายนนี้ก็จะต้องดูอีกทีหนึ่งว่ามีการปรับแก้เนื้อหาและบทลงโทษอย่างไรบ้างนะคะ แต่ว่าโทษเนี่ยค่อนข้างรุนแรงเลย ถ้าเกิดใครมารณรงค์ให้ความร่างรัฐธรรมนูญหรือ
อืม
อืม
บิดเบือนเนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
จำคุกสิบปีนะคะ
อื
โอ
อืม
ม
้
สิ่งที่มันเกิดขึ้นนอกเหนือจากการดราม่าของสปทแล้ว ฝากฝั่งการเมืองมีอะไรดราม่าไหมครับตอนนี้
ก็เพื่อไทยนะคะก็ออกแถลงการมาทันทีเลยคือเป็นพรรคที่เร็วมากหนูหนู
ใช่แถลงการณ์
ครับ
ยอมรับเลยนะว่าเพราะว่าทันทีที่กรทแถลงเนี่ยก็คล้ายๆกับว่าร่างรอไว้แล้วแหละ <laughs> ก็ออกแถลงการออกมาทันที
ครับ
ไม่รับ
นะคะก็บอกว่าไม่รับเลย แล้วก็จะรณรงค์ให้ประชาชนคว่ำด้วย
อืม
แต่กกตบอกว่าอย่างนี้ไม่ผิดนะ
โอ้ ฮะ
อา
อา
เพราะว่าออกมาเป็นแถลงการเลยยังไม่ได้ไปคล้ายๆกับ
ยังไม่ได้ไปเชิญชวนหรืออะไร
ดำเนินการ
อ๋อ
อ๋อ
บอกว่ายังไม่ผิด
แล้วถ้าเกิดว่าออกมาเป็นคำพูดของคนนะ
ก็
จะผิดไหม
ถ้าเกิดไป ยุยงหรือปลุกปั่นเนี่ย
อ
ตอนนี้ต้อง
อา
า
รอดูพรบฉบับที่จะเข้าสนชวันที่เจ็ดเนี่ยค่ะ
อืม
อา
ค่ะ
ว่าจะมี
อ๋อ ต้องดูพฤติการณ์แล้วทีนี้แล้วก็พฤติกรรม
ใช่ค่ะว่าจะ
อาจะเข้าข่ายไหม
ว่าจะเป็นอย่างไรกัน
คล้ายๆว่าดูเจตนาด้วยว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
เจตนาเนี่ย จะมุ่งไปสู่ว่าเนี่ยเป็นการยั่วยุหรือเปล่าหรือ
เออ
ครับ
ว่าปลุกปั่นให้ประชาชนเนี่ย เกิดความสับสนหรือไม่ค่ะ
ค่ะ คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาชัดเจนอยู่แล้วว่าเขา เขาไม่รับร่างอันนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วทางพรรคประชาธิปัตย์ล่ะคะท่าทีเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ยังยังคล้ายๆแบ่งรับแบ่งสู้ก็บอกว่ามีข้อเสียนะรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีข้อเสีย
คุณอภิสิทธิ์มีการพูดบ้างไหมคะ
แต่ พูดค่ะวันนั้นก็พูดให้สัมภาษณ์ว่าที่จริงแล้วก็มีหลายเรื่องที่ไม่เห็นด้วยนะคะแต่ว่า
อืม
แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ถือว่าเลวร้ายไปซะทุกเรื่องหรือว่าไม่ถือว่ารัฐธรรมนูญนี้จะรับไม่ได้เลยเพราะ
อืม
อ้อ
ว่าอาจารย์วิสิทธิ์ก็เคยพูดเรื่องของ บัตรใบเดียวมาแล้วแล้วก็เรื่องของระบบเลือกตั้งมาแล้วว่าถ้าเกิดระบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดรัฐบาลที่ผสมเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็นำไปสู่ว่า จะทำให้การบริหารประเทศเนี่ยเกิดการสั่นคลอนหรือว่าอ่อนแอเกิดขึ้นแต่อาจารย์วิชัยบอกว่ายังไม่เกิดขึ้นเลยรู้ได้ไง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยลองใช้ไปก่อนอาจารย์บอกนะคะ
<chuckles> ทีนี้ให้คุณเกศมณีช่วยย้ำเรื่องกรอบเวลาหน่อยค่ะว่าเรื่องของการลงประชามติรวมไปถึงกรอบเวลาไปสู่การเลือกตั้งด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือว่ากรอบเวลาเนี่ยก็คือตอนนี้ก็รอนะคะว่าจนถึงวันที่สิบสามเมษายนเนี่ยก็จะต้องให้กกต.ดำเนินการเพื่อที่จะประชุมกันแล้วก็แจกจ่ายเนื้อร่างต่างๆโดยมีเล่มนี้ด้วยแล้วก็สรุปเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญด้วยกรทเนี่ยก็จะช่วยรณรงค์อีกด้านก็คือเป็นสื่อแอนิเมชันนะคะ
ครับ
อืมๆ
ในการที่จะช่วยเผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูญให้กับประชาชนได้ทราบแล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
จากนั้นนะคะก็คือเรามีกรอบเวลาเรื่องของการวันลงประชามติแล้วก็คือวันที่เจ็ดสิงหาคมก็จะเป็น
อา
ครับ
วันลงประชามติ
อืม
จากนั้นนะคะก็จะเข้าสู่ในขั้นตอนถ้าเกิดผ่านนะคะก็
ค่ะ
ครับ
จะเข้าไปสู่ขั้นตอนการทำกฎหมายลูก
อืม
แต่ทีนี้กฎหมายลูกเนี่ยให้ลิมิตไว้แปดเดือนจากกรทนะคะและเข้าสนชสองเดือนรวมทั้งหมดเป็นสิบ
อา
สิบเดือน
เดือน สิบเอ็ดฉบับจะต้องแล้วเสร็จค่ะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดในเรื่องของฉบับที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งสี่ฉบับเนี่ยเสร็จสิ้นก่อนก็คือว่าสามารถดำเนินการจัดการเลือกตั้งได้ภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวันนับจากวันที่
ค่ะ
ครับ
พรบทั้งสี่ฉบับนี้ประกาศใช้ค่ะ
อืม
ทำให้ถ้าเรานับกรอบเวลาจริงๆแล้วเนี่ยก็คือคล้ายๆกับว่าก็จะเป็นไปตามรถแมพของคสช.ก็คือจะมีการเลือกตั้งในปีหกสิบแต่ว่าเดือนเนี่ยยังไม่สามารถระบุได้เนื่องจากว่ากรอบเวลาในการร่างกฎหมายลูกสี่ฉบับนั้น
คสช. อืม
ไม่ได้วางไว้อย่างชัดเจนนะคะก็จะต้อง
ครับ
อืม
ดูว่าเสร็จเมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่ก็เลือกตั้งแต่ว่าคาดว่าภายในปีหกสิบอย่างแน่นอนจะมีการเลือกตั้งสสเกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ อาทิตย์หน้านี้มีไทม์ไลน์ที่เราจะต้องจับตามองวันไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะสำหรับเรื่องของรัฐธรรมนูญ
ก็คือมีวันที่เจ็ดนะคะเจ็ดสิงหาคมก็
ครับ
อา
จะดำเนินการมีสองเรื่องก็คือว่าสนชจะเคาะคำถามประชามติแล้ว
อืม
ค่ะ
อืม
คำถามพ่วงอีกอันนึงก็คือว่าพรบประชามติก็จะต้องพิจารณาวาระสองและสามในวันนี้เช่นกันค่ะ
อืม
ส่วนกรทเนี่ยก็สัปดาห์หน้าเนี่ยมีโปรแกรมหรือตารางเนี่ยในการ ปาฐกถาพิเศษ หรือเผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยตลอดทั้งสัปดาห์เลยค่ะ
อืม
อา
ค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามกัน
ครับก็ถือว่าเป็นไทม์ไลน์เกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญนะครับไม่ใช่เรื่องไกลตัวเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เรานั้นต้องใส่ใจนะครับเช้านี้หมดเวลาของพวกเราทั้งสี่คนแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ